เคเลยอยู่
Thank you.
Let's go.
ดูดูดูตัวนะพอได้บอลเราดู
ระวังระวังนะสวย
โทษพี่
โอ้โหโดนเอ่อโดนดึง
ผมวิ่งไว้ข้างหน้าด้วย บอลมันติด
ตัวนี้นะ
Not sure how they can stay up. Yes, they've got three games to go, but I just haven't seen any signs of improvement. Hopefully I'm wrong and they play well today.
สวย
ได้
เอใจเย็น
โอ้ดี
สวยเลย
Bafour.
ใจเย็นนะ
ถ่ายบอลนะโอเค
สวย
สวย
สวยพี่โอเคเลย
ปิดแล้ว ปิดแล้ว
ไปสวยคัดปะ
เจ้า
เฮ้ยสวย
ดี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 
สวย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 
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มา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 
ตอนเนี้ยทำมาเพื่อ killer pass
โซมิโน่โซมิโน่
โคตรโคตรหน้าพอด
เตะ กินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมดู player performance ให้
โอเค
player performance ดูแค่ประตูใช่ไหม
อ่ะประตูแล้วก็คนแรกอะพี่ใครก็ได้ เดี๋ยวมันจะเห็นทุกคนอยู่นะใช่ไหม
อืมอืมอืมคนคือเข้ามามันเห็นทุกคนอยู่แล้ว
ใช่
แต่ของประตู
แต่ต้อง
เออปาเต้ปาเต้
เออปฏิปฏิ
ดูตัวนะ
ปาร์ตี้
โอเคโอเคโฟกัสโฟกัส
เตรียมรับเตรียมรับ
มามา
มาครับมามามา
เพียนะ
โอเคได้ได้ได้ปึ๊บไม่เกิดมามา
ได้นะไม่ไม่หลุดตำแหน่งไม่เป็นไรโอเค
โอเค focusing keep your position โอเคมามา
Promising
ตาม
โอเค
สวย
ครับพี่
ผมเอง
ดีแล้ว
ออก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูดูตัวประกบ
อ่า
ไม่เป็นไรอย่างน้อย
เรานำแล้ว
ตูนก็ระวังไอ้การคนนั้นให้ดีเพราะคนนี้มันเน้นเน้นวิ่งฉีกอะฉีกหนีเองอะพูดง่าย
โอเค
สวยครับ
กลางก่อนกลางก่อน
ชอบใช้ความเร็วหนีอะสวยครับพี่
ไม่ได้อะผมดึงขึ้นให้พี่โอเค
สวยดีดี
สวยแล้วเดียวใหม่
มันหลุด
มีช่องด้วยเมื่อกี้สวยแล้ว
มามามาระวังระวังบิ๊กเกส
คนละตัวนะ
อุ้ย
สวย
สวยพี่
ระวังระวังสวยโอเคได้ได้ได้
ถ่ายบอลก่อนก็ได้นะเราไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงก็ได้นำ
ใจเย็นพี่ใจเย็นเรานำอยู่
ใช่ใช่ใช่นำนะครับเมื่อกี้ขึ้นลงไม่ทัน
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้เล็กเกินไป
ใช่ใช่
เฮ้ย
เอ๊ะ
ได้พี่
อยาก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 
มันยาก
โยนเนี่ย
มันยาก
ใช่ใช่
อ่า
เพราะว่าประตูมันต้องไปดูที่ตัวประตูมันถึงจะเห็นเซฟ
อ่ากดคลิป
เอามา
เอาใหม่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 
โอเค
เอาใหม่โฟกัสโฟกัสโฟกัส
ไม่เอาไม่เอาจังหวะแบบเมื่อกี้นะ
ไม่เอาโออ่ะบอลเคาะ
ยกเลยก็ได้
ใช่ใช่เอามา
เอาบอลเข้าบอลเข้าเอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บปึ๊บ
โอเคสวย
อุ้ยเดี๋ยวพี่
มีไป
มามามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยครับ
อ่านได้พี่โอเค
เหมือนเขาจะค่อนข้าง overload นิดนึงอ่ะ
ไปดูดบูมว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเอ๊สวย
หลังได้หลังได้โอเค
มาหลังเลยพี่ไปตูน
ค่อยเซตค่อยเซตดึงเขาขึ้นมาก่อนโอเค
สวย
สวยแล้ว
โอ้โห
สวยสวยสวยไปได้
โอ้โหใหม่พี่ใหม่
ช่องมันปิดแล้วอ่ะส่ง
มันดูเสาสองนะ
เอ๊ เอ๊ะไปสวยพี่
คนนึง
สวยพี่
บนคนนึง
เฮ้ยโอ้โหเกือบ
อือหือ
ปากกลางได้ไหมโอเค
เฮ้ยบอลดูผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
เฮ้ย
มากลาง
โอ้โห
เฮ้ยเขาเก็บไม่ขาด
ผมอ้อมหลังให้โอเค
สวยพี่
โอ้โหบอลไม่ตก
ไม่มันกดยิงไปแล้วมันยิงไม่ออก
บอลมันง่ายไงมันลอยอยู่ไง
มันอยู่ไกลไงพี่อยู่ไกลด้วย
อยู่ได้อยู่ดีแล้ว
ได้อยู่
ใช่เอาหลังมาก็ได้
หลังมาได้
ปืนขึ้นก็ได้พี่หนุ่มบางทีอะ
สวยพี่
ยิง
สวย
โอ้โห
สวยสวยสวย
ใช่ใช่พี่
อ่ะ
พี่โอ้แดงเขาที่
มามา
เขียวเขียว
เขียวผมกดสองครั้งเลย
เออดูตัวตรงกลางนะตรงกลาง
โฟกัสโฟกัสโฟกัสพี่
สวย
ยิงเสาแรกเลยว่ะฮะ
เซนเตอร์หายว่ะ
สวยครับดีครับตัวมันอ้วนใช่ไหม
โอเคผมใจเย็นนะ
ครับผม
อ่าอีลิกมาอ่าตูนตูนไปตูน
ลงลงไปเชื่อมหน่อยนะกลางกับกลาง
โอ้ย
เออ
เอ้ย
โอ้ย
พี่หนุ่มทางมาแล้วพี่โอเค
ไม่มีเชื่อมอ่ะ
โอ้โห
ฝั่ง
ใจเย็น
มันแค่เสียเมื่อกี้
โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นด้วย
สวย
Chance to do damage.
ผมซ้อนหลัง
โอ้โหมึง
หัวด
He has time to play it over.
ไม่เป็นไร
Really read that brilliantly.
นิดเดียวนิดเดียว ลูกอย่างนี้ตัดตัดได้นะบอกแพนเค้กกลางรับถ้าลูกกลางเราลงไม่ทันอ่ะ
ตัดเกมได้
ได้ได้พี่ได้
ดูทางไว้พี่เคสวย
So getting close to the half-time
เราเราไม่ต้องรีบแล้วเรานำ
with home advantage, albeit not by a lot.
ได้พี่ได้พี่ได้
Stuart, what have you made of what you've seen so far?
สวยแล้ว
Well, it's been a good first half so far, and they've been the better side, certainly going forward.
ใหม่ได้
They now just need to keep
ได้ได้พี่ได้ได้ต่อต่อ
ได้
to the break.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โดนบอล
Is how to win the ball
เจตูขยับเข้ามานิดนึงระวังนะวางไอ้การไว้อ่า
เยอะว่ะเราเรียกเย็น
ระวังระวังโอเคเอไว้
Nakajima
คุมไว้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 สวยครับ
And the advantage
ครับ
accrues. Well,
มันจะเอา
เอาไงวะ
เอาอะไรวะ
มันเอาฟาวพี่
ฟาว
ดูตัวฟาว
เอาฟาวเอา
ปึ๊บ
โอเคสวยลูก
โอเค
ใจเย็นก็ได้นะถ้าไม่ได้
To the goalkeeper.
โอเค
เออนี่แหละ
พี่โอเคหมายได้
สวยครับ
ช่วยช่วย
โอ้โหมาพี่มามาโอเค
Pressure.
แล้วมัน
โหไปโหไป
Opportunity to
โอ้ย
deliver.
เข้าไปใหม่ใหม่รอซ้อนอยู่สวย
โอ้โหโอ้โห
นั่นแหละ
เออนี่แหละแค่นี้แหละ
พี่หนึ่งได้
โอเค
ไปไม่ไหนไม่ไกลดอก
Lost here.
พี่ผมได้
เราถ่ายเราถ่ายมาดีกว่ามันเริ่มอ่านแล้ว
อืมเริ่ม overload แล้ว
โอเคโอ้ได้
Milan.
สวยครับสวยสวยเร็ว
Four. Running room in the wide position.
ดี นั่นแหละ
พูดสวยเลยพี่
And possibilities here.
สวยครับ
ได้ได้ได้แพนเค้ก
ได้ ได้
ผมอ้อมให้พี่
เอาไปว่ะโทษนะ
ผมเติมละ
เพท้ายเพท้าย
แล้วช่วยพี่หนุ่ม
โอเค save ไว้ได้ save ไว้
สวยครับโอ้โห
จบแล้วครึ่งแรกจบแล้ว
ได้ได้
เฮ้ยโอ้โห
กรรมการ
ไม่ให้ด้วยอ่ะ
The first half draws
จานไม่ให้
ถ้ามันตันอ่ะ ให้สาดขึ้นหน้าไปเลยก็ได้
มา
Okay, uh, pancake, when, when you get pressed, uh, and and you can't pass it to anyone, just go ahead and yeah, pass it long up on front.
So the second half is underway.
Okay.
The advantage with the Black Cats, but no room for complacency.
Yeah, just pass it long.
Go
เนี่ยถ้าแกะเพจไม่ออกครับ โอ้โหไม่ มันมันลุมผมแล้วอะ
ระวังระวังนะสวยครับไอ้โอเค
ดี
ให้พี่ตัว
เนี่ยตอนนี้ว่างแล้ว
โอ้โหโดนเยอะฮะเอ๊ะ
เอาเอาสองสองตัวนะระวังนะ
วัด
ยืน
เอาสอง
สองสามนะ
โอเคสวยยิบ
พ่อคุณโดนปิด
ค่อยๆเลยค่อยๆค่อยๆอยู่หลัง
ถ่ายอะไรพี่ถ่ายบอลไปใหม่ได้
ค่อยแกะดีกว่า
โอเค
Carrick.
ใหม่ได้
ใหม่ลงมือล้ำล้ำโอ้โห
ฝากใหม่ได้พี่
โอ้โหมัน
ถ้าถ้าจังหวะจังจังหวะเมื่อกี้ถ้าใหม่ว่างพี่ฝากฝากให้พี่ฝากเดี๋ยวผมเติมสอดเข้าไปให้เดี๋ยวลองใหม่
คนละกระดานเป็นหน้ากระดานนี่สวย
สวย
ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยนิดเดียว
โดนหัวนิดเดียวมาโอเคครับครับ It's okay it's okay
ตัวนั้นนะ
ได้ได้สวยสวย
Nice one.
Hazard.
It's okay it's okay อ่ะโอเค
Nakajima Farah.
อู้สวยพี่จัดไปเกียร์บอกไปเลยเพื่อสวย
เขาเขาห้อยไว้สามนะ สมาธิเราต้องดีนะเซนเตอร์สามคนอะแบ่งกันคนละตัว
ดีแล้วดีแล้ว
ถ้าเราไปประกบกันเองเขาหลุดทันทีอะตอนนี้เขาห้อยไว้สาม
เลย
เดี๋ยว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 
อืมอืมใจเย็นใจเย็น
มามามา
Uh, Pancake, they are uh, they they got like uh, three attackers, so be careful, okay?
สวย
Good looking ball.
When they're defending, they still have three attackers
Well read to ease the pressure.
up on the field. Okay,
Torres on the ball.
Yeah.
ไปตาม
นี่แหละ
Decent position.
it's okay.
คนละตัวนะ
มาระวังบีบไว้นิดนึง
And nicely
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ดีครับดี
And keeping it out.
สวยดู
ประกบเลยทุกอย่างประกบเลย
เบอร์สอง
Now the delivery.
สวยพี่
สวยพี่
Execution with regard to the
อู้เอามาเอามา
corner.
ดีดีดีได้อยู่ได้
ได้
ได้
นี่ไง
สวย
Error, you've got to say.
โอเค
เฮ้ยอ่าได้อยู่
ผมได้โอเค
ไปครับ
สวย
A chance for him on the flank.
อืม
But nothing comes of it.
เดี๋ยวมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามามาระวังนะ
Well, we have thirty minutes to go.
ลงมาช่วยกันช่วยกัน
ระวังนะโอเค
สวย
สวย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 อ่านดีอ่านดี
เอาลงพื้นเอาลงพื้นโอเค
ไปทางลงไปริมเส้นข้างล่างรับบอลกันเลย
Carrick.
เราเราจะเพิ่ม
เปล่า
Referee allowing advantage
ได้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 
Well, he's gone
ไว้หน่อยไว้หน่อย
awarded the free kick because there really wasn't much of a tangible
เอ้ย
ได้ได้ได้
สวยไหมดึงดิ
ดีครับ
บนเยอะจะปล่อยแล้วไหลต่อ
ได้อยู่
เออได้สวยพี่
ได้
Creative look about this.
โอ้โหโดน
มันไม่หา
มามามา
ตัว
โอเค
Since they have the ball, the referee playing advantage here.
สวยพี่สวย
Second foul after the first one, and so no advantage there. Free kick.
เอาเสร็จ อุ้ยเฮีย
ได้ได้
อ่ะได้อยู่ได้อยู่โอเค
สวย
ดูปึ๊บ
ขวา
สวย
Bafour.
เดี๋ยวเราเคาะบอลก็ได้พูดถึงให้ตาม
เออ
เน้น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 ที่ตัว
Carrick.
เดี๋ยว นาย
เคาะเอ็กไปเรื่อยก็ได้ให้เขาไล่บอลไม่ได้ก็อ่านได้พี่
โอ้
มันมันตามหมดเลย ตั้งใหม่
โอ้ nice
สวย
ยิงครับจบจบไป
สวย
ยิง
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
เอ่อคนที่อยู่ข้างหลังดูตัวด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวผมลงผมลงนะ
กันกันเกมลุกอ่ะใช่ใช่สวย
เฮ้ย
ปืนนิดเดียว
เยี่ยไม่ยิง
ได้ได้
ตั้งใหม่ใหม่
ได้ได้
เมื่อกี้ตัวสูงมันประกบพี่อีฟ
เดี๋ยว
ไหนไหม
คนข้างหลังรู้ไหม
ถ้าจะเปิดมาผมได้นะ
ตูนฉีกไปเสาสองนู่นนะ
ได้ได้ได้
นั่นแหละ
เราเราให้นะ
โอ้โห
โอ้โห
เก็บบอลเล่น
ไกลนิดเดียวนะนิดเดียวอะไร
ยิง
สวยเลย
ไปครับพี่
เอ้า
อุ้ยล้
ไม่ล้ำไม่ล้ำ
ถ้าให้ผมถ้าให้ผมเมื่อกี้สวยนะผมรอยิงไกลอยู่นะ
ผม
ำเอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่อ่า
ได้ได้ได้เราได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Well, the hosts have had most of the ball in the last fifteen
ใจเย็นก็ได้
and their passing patterns have created
ผมไปช่วยเดี๋ยวผมช่วย
They surely must extend their
ได้อยู่ครับ
สวย
ฝากมาใหม่
And players waiting in the centre.
เอ้ย
พี่
ได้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 
เฮ้ยเขามุมปิด
ได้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 
คิวได้คิวได้สวย
ครับ
สวยพี่
กลางมีเติมไหม
นี่สวย
สวยพี่
สวยยิงเลย
โอเคลงมาลงมาดูตัวลง
จะฉอดเหรอ
จะจ่ออยู่พี่นิดเดียวอ่ะนิดเดียวจริงๆอ่ะ
สวยครับ
สวยอาร์ตได้สอนอาร์ตหน่อยนะ
สอนสอนสอน
เฮ้ยตรงกลาง
ดีสวยดีสวยดี
All over the pitch up
เฮีย
โอเคสวยอีฟ
ตุนตุน เออดีช่วยกันดี
เอานะอย่าเอานะ
ระวัง
สวย
สวยตูนสวยสวย
สวยมาก
ดูดูตัวครับดูตัว
And there's the delivery.
ได้
สวยครับ
Opportunity. Couldn't take it.
Well, he did well to get to the ball first, and
ผมหลอก
เพจแล้วนะเขาเพจแล้วนะ
ถ้าเข้าไปสูงบึ้มก็ได้นะ
ยาวเลยพี่ยาวเลยมันมันรอไม่ใส่
ไม่ ไม่ทันโทษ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 
ยุ่มเลยยุ่มเลย
ต้องไป
อืมโทษโทษโทษ
เราได้เราได้
ช่วยช่วย
ต้องอ่านก่อนนะก่อนออกบอลเขาเพจไปสามสี่ตัวแล้วแบบมันทำให้เพื่อนเล่นยากอะถ้าเราเล่นสั้นอะมันแกะยาก
เคลียร์
สวยพี่เดี๋ยวอะไรก็ได้
บน
ได้ได้เก็บได้
ใช่ไหม
ใหม่ก่อน
คิวได้คิวได้สวย
มันก็จะไม่ให้ผมสั้นละ
จี้ก่อนนะจี้ก่อนนะ
ไปเลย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 
สวย
สวย
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว
มันมันออกมาเสาสองแล้วพี่
เฮีย
เฮ้ย
ระวังระวัง
ดูตัวนะหูเต็มเลยลงมาช่วย
ลงลง
มามาโอเค
เสร็จดิ
อุ้ย
สวย
สวย
เออ
นี่ก็ลงเขารีบเขารีบ
เขาขอบอลไงปีกขอบอลเนี่ย
เออดีดี
ฟรีอ่ะ
นี่เลย
มันตามเกมเขาอ่ะเขาเขาต้องเร่งอยู่แล้ว
โอเค
โอเคครับ
จริงๆครับ goalkeeper แถบเดียวก็เห็นอยู่นะ goal assist อะแล้วทางขวามันก็เป็นสถิติ
ไม่ไม่ไม่ easy ไม่ easy
stream อยู่นะครับ ใหม่แล้วครับเมื่อกี้
อ่า
ดูตัวนะตุ้นเสาสองโอเค
มึงเอาโฟกัสไว้อย่า easy เอาใหม่เอาใหม่
บุ๊บ
สวย
<laughs>
สวยพี่สวยสวยสวย
โอ้โอ้เข้ามา
ช้าได้นะบอลบอลเรานำสามลูกนะ
โอเค
ต่อเป็นบาซ่าเลยนะเฮ้ยสวย
มามามาระวังระวังระวังโอเคระวังสายนะสายนะซ้าย
คลองก่อนประคองเราเราได้เปรียบเราได้เปรียบเราได้เปรียบ
เพื่อนกำลังลงมาช่วย
โอเคเข้าคนซ้อนคนหนึ่งเข้าคนหนึ่ง
โอ้โหสวยพี่
ก็ได้อ่า
โอเคโอเคเอา
ลบแล้ว
เอาไปก็ได้นะ
ได้อยู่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 
ยาวอาร์ต
ได้สวยสวย
สวย
โอเค
เดิน
สองสอง
ไม่เห็นจุดตกก็ว่าอยู่โยนยาวซะละ
มาเอาใหม่
ยิบกับตูนดูนะสองตัวนะ
เอาใหม่ได้
โตอย่ามาโผล่ปี๊บ
ได้โอ้สวยลุม
สวยพี่
มาเลยพี่สวย
เราจะบึ้มละ
อ่าเสร็จ
สวย
สวยครับ
สวย
ไปสองลูกได้อยู่ได้อยู่เคนึง
ปุ่มปุ่มแรงเหลือปุ่มไปอยู่ล่าง
โอเคปั่นได้ปั่นเลยพี่
เปิดได้ปะพี่เปิดนะผมย้อนไปอยู่
จบไปเกมนี้สวย
สวยสวย
สวย
save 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 save
ไอ้ฝาก cap ฝาก
save
cap stat ของของของโกกับของคนคนเดียวก็ได้คนที่หนึ่งกับโก
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดู
cap แล้วไปส่ง
Well enough.